กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเรามาเอาใจ เมนูดังใน TikTok นะฮะกุ้งตัวเดียวพอไหม ของป้าติ๋มนั่นเองนะฮะทำยังไงไปดูในคลิปได้เลยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องตั้งกระทะนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับตามมาด้วยกระเทียมทุบนะฮะ สี่ถึงห้ากลีบนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูดังนะฮะใน TikTok นะครับผมผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งนะฮะ ตัวเดียวพอไหมนะฮะ <laughs> ของป้าติ๋มนะครับผมป้าติ๋มตักแกงนะฮะ ทัพพีเทพนะฮะ ตักเลี่ยงเนื้อสัตว์นะครับผม <laughs> วันนี้วันนี้ผมจัดไปเลยฮะกุ้งประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับผมผ่าหลังเรียบร้อยนะฮะ อืมแล้วทำกินเองนะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นถั่วลันเตานะครับ แต่ถั่วลันเตานี่แพงนะครับอันนี้ผมซื้อมาขีดเดียวนะฮะยี่สิบบาทนะครับผม โลสองร้อยนะฮะ ผัดถั่วลันเตาหวานนะฮะแบบนี้เลยนะครับผม ยังไงก็ลองทำกินกันเองนะครับผม อ่าไม่ยากครับไม่ยากใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ ใครที่ชอบน้ำเจิงๆนะฮะน้ำนองหน่อยนะครับก็สามารถใส่น้ำเยอะกว่านี้ได้นะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยชอบผมชอบแห้งๆหน่อยนะครับ ปรุงรสนะครับผมด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยน้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดไฟแรงได้เลยนะครับผม ถั่วลันเตาจะได้กรอบๆ เดี๋ยวมาตัดหวานเล็กน้อยนะฮะด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับผมด้วยพริกไทยป่นนะครับ เติมสีสันให้หน่อยนะฮะกับพริกแดงหั่นแฉลบนะครับวันนี้เป็นพริกขี้หนูเลยนะฮะ พริกขี้หนูแดงๆเม็ดโตๆเลยครับเอามาหั่นแฉลบประมาณ สามสี่ เม็ดนะฮะ ใครไม่ใส่จะทำให้เด็กกินก็ไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากนี้เราจะผัดกันอีกสักเดี่ยวนะครับผม นี่ อ่าฮะประมาณนี้นะครับผม ตักใส่จาน พร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนู ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้ง กุ้ง กุ้งนะไม่ใช่กุ้งตัวเดียวนะเหมือนป้าติ๋มไม่ใช่นะ อันนี้ผมใส่กุ้งหลายตัวนะครับผมนี่ลองทำกันเองดูนะครับ ดูโอ้โหชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับพี่ๆแนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ